ฮะ มีเลขขึ้นเหรอ มีเลขขึ้นตรงหลังของหลวงพ่อขาว ไหน ไหนนี่เหรอ
ตรงข้างหลังอ่ะ
นู่นเหรอกำแพงนู่นเหรอ
ใช่ครับหลังนี่เลยพระเลย
หลังพระเนี่ยเมื่อกี้ไม่เข้ามาดูเห็นเลข81อ่ะ381ใช่ไหม
อืม
เหมือน381นะ
ใช่ใช่
ท่านผู้ชมคอยดูนะ เห็นเลข8ด้วย เห็นไหม3 3 8 9 หรือ
เอาสามสามเออสามสามขึ้นมาแล้ว
ยังไง
39เหรอ
39ป่ะ
เออ อ้าวหลวงพ่อ สองตัวก็ยังดีนะ
ตรงเนี้ยตรง
นี่หนึ่งนี่หนึ่งป่ะ139ป่ะ
โอ้
เอาไงอ่ะ
ไม่ค่อยชัดละตอนนี้มันมองจากในกล้องเนี่ยไม่ชัดแต่จริงๆข้างในน่าจะชัดกว่า
ใช่
มองไม่ชัดเนาะแต่ตรงนี้มีอันนี้ด้วยนะ เมื่อกี้ไม่ได้เข้าไปลองไปดูเนาะเนี่ย
200 ปีเลยอ่ะ
อันนี้เหมือนมีเลขเลยวะ เนี่ย เลขขึ้นจริงอ่ะ26อ่ะท่านผู้ชม มาอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชม อุ้ยขนลุกเลยมาตรงนี้ไม่รู้เป็นไรนะดูดิ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเข้าไปดูในโบสถ์นะท่านผู้ชมนะไป
งวดที่แล้ว งวดแล้วเขย่าได้เจ็ดก็เจ็ดมา
ที่นี่เหรอ
ใช่ไงงวดนี้เขย่าได้เก้า
เขย่าได้9
ใช่
เดี๋ยวลองเขย่าดูเนาะ ท่านผู้ชมได้เลข7นะครับ เลข7นี่คือความรุ่งเรืองนะครับก็ เลขแรกของผมนะครับเลข7นะครับ เลข7ครับ เลข4ครับท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นเลข4ก็คือตัวนี้ไม่มีเนาะท่านผู้ชมผมใช้เลขอันนี้แทนนะครับเป็นเลข4นะครับ เลข6ครับผู้ชม เลข6ก็คือความสมหวังนะครับรุ่งเรืองแล้วก็สมหวัง เมื่อกี้ท่านผู้ชมเนาะเราได้เลขจากหลวงพ่อขาวนะครับเป็น746ใช่ไหม746เนาะ อย่าลืมเอาไปตัดเนาะ746ท่านผู้ชม ไปนะครับก็มีความสวยงามมากเลยผมชอบมากเลยนะอะไรที่เป็นโบราณโบราณแบบนี้ท่านผู้ชมผมก็จะชอบมากเลย นะครับเดี๋ยวผมหาเลขบนนี้ให้นะ งวดที่แล้วเลขเข้านะท่านผู้ชมโบสถ์นู้นนะเข้า เลขเข้าด้วยนะครับ
บท200 ปีนะ
เฮ้ยเอส เลข9ขึ้นอย่างชัดเลย นี่ เฮ้ยท่านผู้ชมมีเลขขึ้นอีกแล้วดูดิ เห็นไหมนั่น เลข9เลข5เลข7หรือเปล่า นั่นนะท่านผู้ชมนะเลข9นะครับ แล้วก็เลข5เลข7เนาะ นี่เลข7ตรงใหญ่เลยนี่เลข7ไอ้เลข8ป่ะ7 8ป่ะ สีดำๆเนาะ อันนี้เราก็จะไป ตรงไหน ท้าวเวสสุวรรณก่อนเนาะไปตรงท้าวเวสสุวรรณก่อนนะผู้ชมไป นะครับไปขอโชคขอลาภกัน ต้องบอกว่าวันนี้มาค่อนข้างมืดแล้วนะท่านผู้ชมเนาะก็ อันนี้ก็เวลา6 เกือบ 6 โมงแล้วนะครับ ท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นวิหารนำโชคนะครับ เป็นวิหารนำโชค นี่ วิหารเก่านะครับ พาท่านผู้ชมมานะครับอย่าลืม รอบที่แล้วเนาะด้านบนนู้นนะครับมันมี เลขอยู่นะครับ นี่ก็เป็นวัด อีกหนึ่งที่ที่เก่าแก่มากเลยนะครับ
จุดไหมจุดให้
เอาให้ด้วย เอาให้ด้วย นี่ท่านผู้ชมรอบที่แล้วเฮ้ยมันขึ้น175เลยดูดิ แต่วันนั้นมามันไม่ได้175นะ เฮ้ยวันนั้นมันแสงมันเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่วันนี้เห็นเป็น175เลย ดูดิ เฮ้ยท่านผู้ชมนั้นมีเลขอยู่ตรงนั้นนะเห็นไหม แล้วมีรูปหัวใจด้วยอ่ะ ดูดิ หัวใจโบสถ์เหรอนี่ท่านผู้ชมดูดิ ดูดิ หัวใจโบสถ์เหรอ อุ้ย เป็นรูปหัวใจเลยนะท่านผู้ชมนะดูดิ เห็นไหมเนี่ย เป็นรูปหัวใจนะด้านบนเป็นเหมือนเลข7เลข7หรือเลข9ด้านบนเนาะ สาธุปังๆเด้อสาธุ ด้านบนนั้นเหมือนเลข6นะท่านผู้ชม เห็นไหม สีดำๆด้านบนนู้นเหมือนเลข6นะเลข7นะครับ เฮ้ย มีหัวใจด้วยท่านผู้ชม รูปหัวใจอะ70เหรอ ท่านผู้ชม6 7นะครับ6ข้างบนนะ เหมือนเลข6นะครับเลข6เลข7เลข0หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไปแล้วนะ มันมีอะไรบางอย่าง อยู่บนนั้นด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ มันเป็นเหมือน หน้าคนอยู่ตรงนั้นนะ เห็นไหม ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนนะแต่ของจริงชัดมากเลยท่านผู้ชม ไปแล้วนะครับสาธุ ไปแล้วครับกลัว ไปแล้ว
ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา
อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของ นี่นะที่โบสถ์ที่เราเคยมากันท่านผู้ชมนี่เห็นไหมสูง โบสถ์เก่าแก่นะครับ
พุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโน
เดี๋ยวรอบหน้า
จาตุมหา
รอบนี้แหละไม่ต้องรอบหน้ารอบนี้จะเอาให้ได้
พันตาพัทโทริโต เวสสะพุสะพุทธังอรหังพุทโธ
เอาเหรอ
ไอ้คนนึง
เอาเจ้าไหม เอาก็เอา ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวพีเอสจะเป็นคนเสี่ยงลูกปิงปองก็พี่เล็กผมจับได้477นะครับ
เอาเลขเดียวนะ
เอ้ย
ก็ได้9 9มา2 อันแล้วอ่ะ
เอางั้นแสดงว่าเราจับคนละตัว
เออได้
จับคนละตัวท่านผู้ชมวันนี้มาแค่2คนนะก็จะจับ2คนละตัวเลยดีกว่านะครับเพื่อจะได้โชคเฮ้ยเลข9เลข6อะ
เลข6อ่ะ
เลข9เลข6นั่นแหละ
เลข6อีกแล้ว
ไม่9ก็6เอาให้ท่านผู้ชมดูดิ
เมื่อกี้ผมได้9มา2หนแล้วได้6มาอีกหนนึงแล้วเนี่ย
เอาวางใส่เดี๋ยวผมจะลองดูท่านผู้ชมเนาะ เอา เลข 9เลข9เมื่อกี้
เห็นไหม วนอยู่อย่างเงี้ย
อยู่ในโบสถ์นี้ก็ได้เลข9เหมือนกัน
ใช่ผมถึงตี2รอบบทนั้นก็ได้เลข9บทนี้ก็ได้เลข 9นี่ก็ได้9ได้6ไง
เลข 9นี่ก็ได้9อีก นี่ได้6 6เนาะ เอ็ดไหวแล้วเหรอ
ได้แล้ว
เฮ้ยขนลุกเลยท่านผู้ชม ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นขนลุกมาก เนาะลมมันแปลกๆมัน ไม่รู้เหมือนกันลมมันเย็นเข้ามานะแล้วมันก็ปะทะแล้วก็รู้สึกขนลุก <laughs> ก็ไม่รู้ว่ากับความเก่าแก่ด้วยมั้ง
แม่เสร็จแล้ว
เนาะฮะเสร็จแล้วเหรอ
แม่แต่งตัวเสร็จแล้ว
ไปดูไหม ท่านผู้ชมเนาะตรงนี้ก็จะได้เลขเป็น96นะ6996กันนะก็คือคนละตัวนะครับ เอา2ใส่นะ296 <laughs> ไปแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูแม่ตะเคียนกันครับ เรารอบที่แล้วเราเข้าใช่ไหมอยู่รอบนี้รอบนั้นเดินเข้ามาปุ๊บเห็นเลยรอบนี้ก็เห็นอีกแล้วบอกเลย เหมือนเลข5